เรื่องของสัตว์ประหลาด SCP นั้นยังคงได้รับความนิยมและมีขอกันเข้ามาอีกเรื่อยๆ งั้นวันนี้ก็จัดเต็มให้ชมกันอีกเช่นเคยกับ 10 สัตว์ประหลาด SCP ที่น่ากลัวและโหดสุดๆ EP ที่ 8 ซึ่งถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ จะขอบคุณมากๆเลย โอเค ไปชมกันเลยครับ
ได้ทั้งสนุก ได้ทั้งความรู้ดูOKyouLIKEs
SCP-023 สัตว์ที่มีรูปร่างคล้ายสุนัขขนาดใหญ่ไร้เพศที่มีขนปุกปุยนี้ มันถูกระบุว่าเป็น SCP-023 หมาดำตาไฟ โดยที่ดวงตาของมันนั้นจะมีสีแดงกล่ำลักษณะคล้ายกับดวงไฟที่กำลังลุกโชน ว่ากันว่าหากผู้ใดที่สบตากับมันแล้ว คนผู้นั้นและคนในครอบครัวจะต้องเสียชีวิตภายใน1 ปีนับจากนั้น โดยที่อวัยวะภายในร่างกายจะถูกเผาไหม้เป็นเถ้าถ่าน แต่สภาพร่างกายภายนอกกลับไม่เป็นอะไรเลย โดยผู้คนในแถบทวีปยุโรปจะรู้จักมันในชื่อ Black Shark ว่าเป็นสุนัขปีศาจดำในตำนาน SCP-017 มนุษย์ตัวเล็กคล้ายเด็กที่มีความสูงประมาณ 80 เซนติเมตร และไม่สามารถมองเห็นร่างกายของมันได้ จะเห็นเป็นเพียงแค่เงาดำๆหรือกลุ่มควันเท่านั้น ซึ่งมันก็ได้ถูกระบุว่าเป็น SCP-017 เงาหลอนมรณะ โดยมันสามารถไปแอบซ่อนได้ในทุกที่ที่มีเงา แล้วมันจะเข้าไปปกคลุมห่อหุ้มสิ่งนั้น ไม่ว่าวัตถุนั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตที่มีขนาดใหญ่สักเท่าใดก็ตาม จากนั้นร่างกายของมันก็จะค่อยๆเล็กลงจนกลับมาเหลือเท่าเดิม แล้ววัตถุที่อยู่ในตัวมันก็จะหายไปตลอดกาล SCP-457 Burning Man หรือมนุษย์ไฟคือสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะเป็นดวงไฟจากไฟดวงเล็กๆมันต้องการเจริญเติบโตด้วยการหาวัสดุมาเติมเชื้อไฟเพื่อให้ร่างกายใหญ่โตขึ้น ซึ่งมันก็ถูกระบุว่าเป็น SCP-457 มันมีความกระหายที่จะทำลายทุกสิ่งให้มอดไหม้ และเมื่อมันเริ่มโต มันก็ยิ่งจะมีรูปร่างและมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับมนุษย์มากขึ้นด้วย มนุษย์ไฟถูกพบครั้งแรกในเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าจนทางองค์กรได้นำตัวมันไปเก็บไว้ที่สถาบัน แล้วมันก็ได้หลุดออกมาเผาที่นั่นเสียจนวอดวาย ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะจับมันมากักเก็บไว้ได้อีกครั้ง SCP-018 ซุปเปอร์บอลคือชื่อของลูกบอลของเล่นสีแดงที่ผลิตโดยบริษัทแวมโอเมื่อปี 1968 ซึ่งมันก็ถูกระบุว่าเป็น SCP-018 มันเป็นลูกบอลที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 เซนติเมตร โดยซุปเปอร์บอลจัดว่าเป็นของเล่นที่ได้รับความนิยมมากในยุคนั้น แต่แล้วพนักงานก็ได้พบลูกบอลประหลาดลูกหนึ่งในคลังสินค้าที่มันมีความกระเด้งมากกว่าลูกอื่นๆหลายเท่า มันพุ่งไปมาด้วยความเร็วมากกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำลายทรัพย์สินเสียหาย และทำให้มีผู้บาดเจ็บถึง 5 คน SCP-230 ใจเกเรคือฉายาของ The Gayest Man หรือผู้ชายที่เก๋ที่สุดที่มีลักษณะเป็นหนุ่มอายุราว 30 ปี มีบุคลิกดี หน้าตาดี นิสัยร่าเริง ซึ่งมันก็ถูกระบุว่าเป็น SCP-230 ใจเกเรนั้นเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายหรือคิดทำอันตรายใคร แต่ร่างกายของเขาต่างหากที่จะปล่อยสารบางอย่างออกมาหากใครได้สูดดมกลิ่นตัวเขาก็จะเคลิบเคลิ้มหลงไหลเหมือนติดสารเสพติดยอมตกเป็นทาสแล้วยิ่งถ้าใครได้สัมผัสตัวได้กินของเหลวอย่างน้ำลายหรือเหงื่อของเขาแล้วคนผู้นั้นก็ถึงกับต้องเป็นบ้าน้ำลายฟูมปากและตาย SCP-238 สถานที่ขนาดใหญ่อยู่ใต้ดิน ซึ่งมีทางเข้าได้เพียงแห่งเดียว นั่นก็คือที่บนเกาะชมิดไอแลนด์ที่อยู่ทางตอนเหนือสุดของประเทศรัสเซีย โดยผู้คนต่างเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าอุโมงค์กินคน ซึ่งมันก็ถูกระบุว่าเป็น SCP-238 โดยภายในอุโมงค์จะมีการขยายออกไปหลายพันกิโลเมตร และมีทางเชื่อมต่อเหมือนเขาวงกตโดยทางองค์กรได้ส่งเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่งเข้าไปตรวจสอบในอุโมงค์จึงพบว่าผนังกำแพงมันมีชีวิตและเริ่มขยับได้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เริ่มหายไปทีละคน และไม่มีใครได้กลับออกมา SCP-462 รถยนต์อเมริกันยี่ห้อเชฟโรเลตรุ่นคามิโอปี 1968 ที่อยู่ในสภาพเก่าทรุดโทรมนี้ มันได้ถูกระบุว่าเป็น SCP-462 รถข้ามเวลา ภายในรถนั้นจะมีกุญแจเสียบอยู่ที่ไม่สามารถดึงมันออกได้ไม่ว่าจะใช้วิธีใดก็ตาม และหากมีใครที่เข้าไปนั่งแล้วบิดกุญแจ รถก็จะทำงานทันทีด้วยการวาร์ปพาคนคนนั้นไปยังสถานที่ที่เขานึกไว้แบบการสุ่มเวลาตั้งแต่ 43 วินาทีไปจนถึง 7 เดือน ซึ่งโดยส่วนใหญ่ผู้ที่ถูกวาร์ปจะไม่เคยถึงที่หมายอย่างปลอดภัยเลยสักครั้ง บางคนก็ถูกปล่อยลงจากที่สูง หรือบางคนก็ถูกปล่อยอยู่ใต้น้ำ SCP-968 ทาเบบี้หรือทารกน้ำมันดิน มันคือสิ่งมีชีวิตหนืดเหนียวสีดำที่ดูคล้ายกับยางมะตอยของบ้านเรา ซึ่งมันก็ได้ถูกระบุว่าเป็น SCP-968 จากการวิจัยพบว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่ไม่มีกระดูก มีรูปร่างเป็นเส้นใหญ่ที่สามารถพุ่งจับและออกแรงดึงเหยื่อได้เหมือนกับกล้ามเนื้อ ซึ่งมันก็ฉลาดมากๆ โดยมันจะทำร่างกายให้ดูเหมือนกับเด็กที่ติดอยู่ในน้ำมันดิน เพื่อหลอกให้คนเข้ามาช่วย แล้วมันก็จะดูดกลืนผู้นั้นลงไปด้านล่าง จนหายใจไม่ออกตาย กลายเป็นอาหารของมัน SCP-022 ในช่วงปี 1980 ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ ได้มีเสียงประหลาดดังขึ้นมาจากห้องเก็บศพชั้นใต้ดิน ทางองค์กรได้รับแจ้งจึงเข้าไปตรวจสอบดู จนได้พบกับสิ่งที่น่าขนลุกที่ถูกระบุว่าเป็น SCP-022 ซึ่งเสียงที่เกิดขึ้นนั้นก็มาจาก SCP-022-1 ศพที่อยู่ในลิ้นชัก ที่มันเริ่มมีชีวิตขึ้นมา มันไม่หายใจ ไม่กิน ไม่นอน และไม่มีอุณหภูมิความร้อน เมื่อใดที่ชิ้นส่วนร่างกายของมันถูกตัดออก ชิ้นส่วนนั้นก็จะคงทำงานอยู่ วิธีทำลายที่ดีที่สุดก็คือเผามันด้วยไฟ หรือถ้าขังมันไว้สัก2 หรือ 3 สัปดาห์ มันก็จะตายไปเอง SCP-019 แจกันเก่าแก่ที่มีความสูงขนาด 2.4 เมตรนี้ ลวดลายของมันบ่งบอกว่ามันถูกสร้างขึ้นมาตามแบบของศิลปะยุคกรีกโบราณ ซึ่งมันก็ถูกระบุว่าเป็น SCP-019 แจกันปีศาจ มันเป็นแจกันที่ไม่สามารถทำลายได้ด้วยวิธีใดๆก็ตาม และหากใครที่พยายามจะสัมผัส คุกคาม หรือแม้แต่เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิโดยรอบ มันก็จะปล่อย SCP-019-2 ที่เป็นปีศาจตัวเล็กๆ ที่มีเล็บและฟันอันแหลมคมจำนวนมากออกมา โดยทางองค์กรได้กักกันมันไว้ในห้องพิเศษที่พื้นด้านล่างเป็นตะแกรง และพร้อมจุดไฟเผาทุกเมื่อหากมี SCP-019-2 โผล่ออกมา หากคุณไม่อยากพลาดวิดีโอสนุกๆ ก็ให้กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะ และตอนนี้ OKyouLIKEs ก็มีระบบสมาชิกแล้ว เพียงแค่คุณกดปุ่มสมัครที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ เริ่มต้นเพียง 80 บาท คุณก็จะได้เป็นผู้สนับสนุนมอบกำลังใจให้กัน เพื่อที่จะได้มีผลงานเช่นนี้ให้ชมกันอีกต่อไป ขอบคุณมากครับ